Aurapin Wellness Clinic โดยแพทย์หญิงอรพิน กิตติพิทยา คุณหมอโม เปิดให้บริการแล้วที่หัวหิน คลินิกเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวมเฉพาะบุคคล ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยทั้งโปรแกรมฟื้นฟูสุขภาพจากภายใน และเสริมความงามจากภายนอก เพื่อสร้างสมดุลและความมั่นใจให้แต่ละบุคคลอย่างยั่งยืนด้วย
อ๋อเป็นโมเดลที่คิดเองเลยค่ะ จากการที่เรียนทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดโรคมาค่ะ ก็เลยคิดโมเดลนี้ขึ้นมาเองเลยค่ะ สามารถมาใช้ได้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ จริงๆเราอยากดูแลทุกคนค่ะ ให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไม่มีโรคภัยค่ะค่ะ ก็คือคลินิกของเรานะคะ แตกต่างจากที่อื่นตรงที่เราเน้นเรื่องการดูแลเฉพาะบุคคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสุขภาพเชิงลึก หรือว่าการรักษาต่างๆ ที่เน้นการดูแลแบบเฉพาะบุคคลค่ะ เป็นการตรวจอุจจาระเพื่อที่จะดูว่าเรามีจุลินทรีย์อะไรบ้าง แล้วก็ขาดจุลินทรีย์ตัวไหนโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็จะมีการผลิตจุลินทรีย์ตัวที่เราขาดโดยเฉพาะมาให้รับประทานเพื่อที่จะให้เกิดสมดุลจุลินทรีย์เฉพาะของตัวเราเองค่ะ HIFEM Chair ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหดแล้วก็คลายตัว คล้ายๆกับการออกกำลังกายแบบ Kegel Exercise ค่ะ ช่วยให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดอาการไอจามปัสสาวะเล็ดหรือว่าการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งช่วยได้ทั้งในผู้ชายและก็ผู้หญิงค่ะ ปกติแล้วอะค่ะก็คือทำสัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ 6 ครั้งก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าถ้าสมมติคนที่เพิ่งเริ่มมีอาการแบบน้อยๆอะค่ะ ก็อาจจะหายเลย แต่ถ้าคนที่มีอาการหนักค่ะ อาจจะต้องต่อคอร์ส2แต่ว่าก็จะรู้สึกได้เลยว่าดีขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะป้องกันโรคดูแลสุขภาพแบบเชิงลึก หรือว่าดูแลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลนะคะ ก็ขอเชิญที่ Aurapin Wellness Clinic ค่ะ